สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมรถคันไหนบ้าง ติดตามได้เลยนะครับ และนี่ครับผม ผมขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่บูธ Mg นะครับผม บูธ Mg ครับผม อันนี้ปีนี้บูธ Mg เขาค่อนข้างมาดีนะทุกคน ด้วยรูปลักษณ์ลักษณะนี่ครับผม Mg vs นะครับผม ซึ่งเป็น hev ด้วยทุกคน เฮ้ย มันสวยว่ะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า Mg เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับ เฮ้ย โปรโมชั่นโอเคว่ะ ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้า ผ่อนเพียง แปดร้อย ไม่ใช่ แปดร้อย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับทุกคนนะฮะ เฮ้ย สวยว่ะ นะครับ ตรงนี้ ให้ดูรอบคันก่อน Mg vs นะครับผม hev ด้วยนะ โอ้ย ตัว ตัวนี้มีซันรูฟกว้างอ่ะ เป็น panoramic sunroof ด้วยทุกคน เออ นะ นะครับ ครับ เฮ้ย สีสวยว่ะ ดูสี เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูก่อนแล้วกันนะ ขอบคุณครับ อ่ะ ไปดู อื้อหือ เป็นไงบ้าง รู้สึกเก็บเสียงดีอยู่นะทุกคนนะ ที่นั่งโอเคไหม ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้สบายมากมายนะ แต่ก็เป็นธรรมดาละกัน อ่ะ เป็นธรรมดา เบาะนูนเหมือนกันนะ เบาะนูนเหมือนกัน แต่ว่า เฮ้ย จุดเด่นมันคือข้างหน้าว่ะ ทุกคน ดูดิ มันโคตร luxury เลย โคตรพรีเมียมมากทุกคนครับ นะ แต่พวงมาลัยอาจจะแบบดูก้องแก๊งไปหน่อยนะ ทุกคนครับ เนาะ โอ้แต่จุดเด่นมันคือแบบ panoramic sunroof ครับทุกคนดูดิ นะโอ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ แต่ที่นั่งแคบนิดนึงนะ แคบนิดนึงทุกคน นั่งแบบไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะ เออ นะครับ นี่คือ Mg vs นะครับผม แต่ก็ เฮ้ย เป็นราคาที่จับต้องได้นะ และที่สำคัญมันคือ สำคัญมันคือนี่ด้วยแบบเป็น hev ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆตัวนี้นะครับผมนะ จองในงานนี่รับบัตรน้ำมันฟรี สามพัน บาทด้วยนะครับ เออ ดูล้อแม็กครับ นะ Mg vs นะครับผม ตัว ตัวนี้ ก็ตัวเทียบเขามีหลายรุ่นนะครับผม คู่แข่งเขามีหลายรุ่นมากครับ นะ นี่ครับ ในบูธ Mg ที่จะพาทุกคนมาดูนะครับผมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปไปกันต่อนะครับ